เรื่องราวของวรรณกรรมจีนที่หลายคนรู้จักกันดีนั้นมีมากมายหลายเรื่อง ไซอิ๋วคือหนึ่งในวรรณกรรมจีนชิ้นเอกที่ถูกยกให้เป็นลำดับต้นๆที่นึกถึง และถูกถ่ายทอดในรูปแบบสื่อต่างๆ มากมาย อาทิ ละคร ภาพยนตร์ หรือการ์ตูน ในด้านของเกมปีนี้ก็มีเกมที่ทำมาจากวรรณกรรมชิ้นนี้ ซึ่งน่าสนใจกว่าครั้งไหนๆ และเราจะพาคุณไปรู้จักกับเกมที่ได้แรงบันดาลใจจากไซอิ๋วใน Sky Hero Sky Hero เกม RPG ที่ใช้วรรณกรรมไซอิ๋วเป็นตัวดำเนินเรื่อง โดยการเล่าเรื่องของเกมนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ไม่ได้เล่าเรื่องตามยุคสมัยเดิมๆที่เราเคยรู้จัก แต่มีการดีไซน์รูปแบบเนื้อหาและตัวละครให้มีความเท่และล้ำสมัย กลายเป็นมิติใหม่ของวรรณกรรมจีนที่ประยุกต์ของเดิมได้อย่างน่าสนุกและลงตัว รูปแบบ gameplay เป็น Strategy RPG ที่ใช้ระบบของ ATB หรือ Active Time Battle ระบบเมื่อเกจ skill ของตัวละครเต็มก็สามารถใช้ skill นั้นได้ทันที โดยตัวละครหลักของเรานั้นจะมี skill ให้เลือกใช้ 2 แบบเวลาต่อสู้ และเสียง skill ที่ใช้ก็มีการพากย์ไทยเอาไว้หลายตัวด้วย ในด้านโหมดของเกมนี้มีมากมายหลายโหมดด้วยกัน เริ่มต้นที่โหมดเนื้อเรื่องปกติในชื่อโหมดว่าทำศึก โหมดที่ตะลุยด่านต่างๆของเกมเพื่อเก็บเนื้อเรื่องของเกมนี้ นอกจากเนื้อเรื่องหลักแล้วยังมีอีเวนต์พิเศษให้ผู้เล่นเข้าไปลุยเพื่อรับของรางวัล และยังสามารถนำสัตว์เลี้ยงไปสำรวจพื้นที่เพื่อค้นหาสมบัติได้อีกด้วย แดนมายา โหมดฝึกขุนพลเทพเพื่อทดสอบและทดลองเล่นฮีโร่ตัวนั้นๆว่า แต่ละตัวมีความสามารถเป็นอย่างไร แถมยังได้ไอเทมจำพวกของอัปเกรดต่างๆ เป็นรางวัลอีกเช่นกัน แดนล่ากวาง โหมดชิงดินแดนตามเขตต่างๆ โดยผู้เล่นจะต้องฟอร์มทีมในการบุกชิงพื้นที่ โดยที่ฮีโร่ในทีมต้องห้ามตายเด็ดขาด และถ้าหากตายก็จะต้องรอ cooldown ในการเริ่มเข้าบุกพื้นที่ใหม่ และถ้าหากสามารถบุกได้ก็จะได้รับไอเทมและเงินเป็นรางวัล ศึกทวยเทพ โหมด PVP ที่เอาไว้ประลองกับผู้เล่นคนอื่นๆ โดยหากชนะก็จะได้แต้มในการสะสมเพื่อรับของรางวัลไอเทมและเงินในเกมต่างๆ นอกจากนั้นยังมีโหมดชิงถ้วย ซึ่งจะต้องมีเลเวลที่มากพอ จึงจะสามารถปลดล็อกได้ นอกจากโหมดที่กล่าวมาข้างต้นยังมีโหมดอื่นๆที่ผู้เล่นจะต้องปลดล็อกเลเวลที่กำหนดให้อย่างหอสถาปนาเซียน หรือเขาวงกตที่เลเวลผู้เล่นจะต้องอยู่ที่ระดับ 40 ขึ้นไป จึงจะสามารถปลดล็อกได้ โดยการเก็บเลเวลนั้นต้องใช้เวลามากพอสมควร นอกจากโหมดเกมที่มีให้เล่นมากมายแล้วยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่น ระบบสัตว์เทพ คือการนำเอาสัตว์ในตำนานจีนมาเป็นผู้ช่วยในการต่อสู้กับเรา ซึ่งมีทั้งหงส์เพลิง เต่านิล กิเลน พยัคฆ์ขาว โดยการช่วยต่อสู้ของสัตว์เทพนั้นจะแตกต่างกันไปในแต่ละตัว และยังสามารถอัปเกรด skill ได้อีกด้วย โหมดการบินเป็นโหมดไฮไลท์แปลกแตกต่างจากเกมอื่นๆเลย เพราะเป็นโหมดที่ให้ผู้เล่นได้เหาะเหินไปตามท้องฟ้าอย่างอิสระในมุมมอง 360 องศา เก็บหิน skill เพื่อนำมาเพิ่มทักษะให้ฮีโร่ของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้น และยังมีมินิเกมที่ช่วยให้เพิ่มอัตราการได้ไอเทมที่ดีขึ้นด้วย นอกจากนั้นยังมีสัตว์เลี้ยงน่ารักไว้สำหรับเลี้ยงเพื่อพัฒนาความสามารถให้ผู้เล่น อีกทั้งยังช่วยในการค้นหาพื้นที่เพื่อรับไอเทมเป็นของรางวัลอีกด้วย ส่วนระบบการอัปเกรดนี้หลักๆ จะเน้นการหาวัสดุหรือวัตถุดิบมาอัปเกรดที่เป็นส่วนใหญ่ โดยจะหาได้จากการเข้าเล่นในโหมดทำศึก ศึกทวยเทพ หรือแดนมายาเป็นต้น กราฟิกภายในเกมเป็นรูปแบบ 3 มิติที่มีความสวยงามและอลังการในด้านเอฟเฟกต์ แถมมี cutscene สนุกๆ ให้ได้ดูคั่นระหว่างฉากทำให้ตัวเกมน่าติดตาม พร้อมทั้งเสียงพากย์ภาษาไทยเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวเกมมากขึ้น และการดีไซน์ตัวละครจากไซอิ๋วที่มีความแหวกแนวและเท่ล้ำสมัย ซึ่งถือว่าหลุดกรอบเดิมๆของไซอิ๋วที่เราเคยรู้จักมา ยุคสมัยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าไซอิ๋วที่มีมาเป็นร้อยเป็นพันปีนั้น มีการเปลี่ยนแปลงจากการเล่าเรื่องทุกยุคทุกสมัย Sky Hero คือหนึ่งในตัวอย่างการนำเสนอไซอิ๋วรูปแบบใหม่ที่ดูสนุกและน่าติดตามมากๆเลยทีเดียว ทีมงาน Mustplay ขอการันตีเลยว่าเกมนี้ คุณต้องเล่นให้ได้ครับ